สภ.โพนาแก้ว มาด้วยเรื่องธุระอะไรครับผม
ก็เนี่ยฮะที่นั่งอยู่นี่ฮะที่นั่งอยู่นี่คือพี่น้องประชาชนที่อยู่จังหวัดสกลนคร เป็นคนพื้นที่โพนาแก้วด้วยเป็นคนพื้นที่หลายๆพื้นที่อำเภอด้วยนะ พี่ๆเหล่านี้เป็นผู้เสียหายในคดีที่มี ผู้หญิง2คนในเขตพื้นที่นี้แหละครับ นะครับมีการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชน นะครับมีการหลอกเอาโฉนดที่ดินไป กู้กับนายทุนแล้วก็เอาเงินไปเองก็ มีการหลอก ให้เอาเงินมาลงทุน แล้วก็หนีไปหายไปก็มี นะครับมีผู้เสียหายตรงนี้ก็เราน่าจะ พี่ฝากนะครับน่าจะ40 กว่ารายเนาะณขณะนี้40 กว่ารายแล้วน่าจะมีเพิ่มอีก นะครับแล้วน่าจะมีเพิ่มอีก นะครับวันนี้พี่ๆก็เลยคุณพ่อคุณแม่ก็เลยไปหาผมที่สำนักงานเพื่อขอความช่วยเหลือ นะครับขอความช่วยเหลือในการประสานงานมายังท่านพนักงานสอบสวน
ได้ได้ ตั้งขาตั้งครับมันจะได้ง่าย
ผมย้ำนะครับพนักงานสอบสวนทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับเขาเร่งอยู่นะครับเพราะผู้เสียหายเยอะ สอบพยานเยอะมาก นะครับเพียงแต่ ทางนี้ได้มีข้อมูลข่าวสารบางประการที่จะต้องมา
ไม่บังไม่บัง
ไม่บัง
ขอเร่งรัดเนื่องจาก
อ๋อ
อาจจะมีการ
ไม่เห็นนะเห็นไหม
พี่ขยับมัน
หลบหนี
ค่ะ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 ขอโทษค่ะ
อาจจะมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน
ขยับมันนี่ก็ได้
หนูใช้ที่ถือก็ได้ค่ะ
อาจจะมีการไปหลอก
ที่ถือ
พี่น้องประชาชนคนอื่นเพิ่มเติมขึ้นอีก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยรีบเดินทางมาโดยการมีการมายื่นหนังสือ ถึงท่านผู้กำกับการ นะครับลงเร่งรัดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อขอให้เร่งรัดคดี นะครับ ไม่นานน่าจะมีข่าวดีสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็ ผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยนะยังมาไม่หมด ถ้ามาหมดเนี่ยคงจะเยอะกว่านี้ นะครับวันนี้ก็เลย นอกจากไปช่วยคนที่บ้านกกอกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาช่วยคนบ้านเราบ้าง นะครับผมก็เป็นคนสกลนครแล้วตอนนี้เป็นทนายประจำสกลนคร เมื่อพี่น้องประชาชนที่สกลนครเดือดร้อนผมต้องมา และมาโดยที่ไม่ได้รับอามิสสินจ้างนะครับ ไม่รับอามิสสินจ้างอะไรมาด้วยใจมาช่วยก่อน นะครับคนใดที่ไปตามโฉนดเอาคืนได้จะไปช่วยตามก่อนเลย นะครับคนใดที่เป็นเรื่องตัวเงินตรงนี้ต้องเดี๋ยวรอเวลาหน่อยหนึ่ง นะฮะนะครับ อื่นๆก็คือตอนนี้ปล่อยให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินการไป ขณะนี้ทางท่านรองผู้กำกับอีกก็ยังเร่งสอบพยานอยู่ต้องชมเชยนะฮะ ตำรวจที่พลนาแก้วต้องชมเชยเขานะครับเพราะ สำนวนพยานเยอะมาก ตอนนี้ผ่านเวลามาแค่เดือนเดียวใช่ไหมฮะก็ถือว่าไม่ช้า นะครับถือว่าไม่ช้าและถือว่าเร็วด้วยซ้ำไป นะครับก็ขอบคุณท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับท่านร้อยเวรเจ้าของสำนวนเอ่ยชื่อเขาได้ท่านร้อยตำรวจเอกมีนา นะครับเป็นพี่รักพี่แพงกันอยู่นะครับ นะฮะก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็พยายามที่จะเรียกร้องสิทธิของตัวเองคืนเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ฝากเป็นข้อคิด ท่านผู้ชมที่อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ กรณีที่เกิดขึ้นที่โพนาแก้วนี้ไม่ใช่เป็นกรณีเดียว ผมเชื่อว่ามีทั้งประเทศ หลอกลวงไปลงทุนลักษณะแชร์ลูกโซ่ หรือ เอาโฉนดมาสิ แล้วเดี๋ยวฉันจะหานายทุนให้เสร็จแล้วไปทำสัญญากู้ เรากลายเป็นลูกหนี้แต่เราไม่ได้ตังค์มีทั้งประเทศ นะครับ เพียงแต่วันนี้มาเกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดสกลนครโพนาแก้ว นะครับ เพราะฉะนั้นฝากเตือนเป็นข้อคิด และอีกอย่างหนึ่งครับโฉนดของเราเราต้องรักษาให้ดี อย่ามอบให้ใครง่าย ๆ นะครับ การ มีคนบอกจำจนวันตายนะ <laughs> แล้วก็ การเซ็นชื่ออะไรในแบบฟอร์มเอกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือมอบอำนาจของกรมที่ดินทด21 มอบอำนาจทั่วไป ถ้าไม่มีการกรอกข้อความอะไรอย่าลงชื่อ นะครับ อ่านหนังสือไม่ออกอย่าลงชื่อ นะครับ จำมั่นๆเลยครับ บัตรประชาชนของเรา เวลาเราเซ็นชื่อสำเนาถูกต้องให้กับใคร ต้องขีดค่อม ขีดค่าด้วยว่าใช้ประกอบการทำอะไร เพื่อที่เขาจะได้ไม่นำเอกสารตัวนี้นะครับ เพื่อที่เขาจะไม่นำเอกสารตัวนี้ไปทำอย่างอื่น นะครับ เอาฝากไปไกลๆเลยครับพี่อ่านนะ เพื่อที่ เขาจะไม่นำเอกสารเราไปทำในทางที่ไม่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นหากใครก็ตามมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย ให้ปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน ทุกคนไม่ต้องพุ่งตรงมาที่ผมนะครับ เดี๋ยวผมไม่ต้องหลับต้องนอนนะฮะ ให้ปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน ผู้รู้กฎหมายใกล้บ้านท่านจังหวัดท่านมี นะครับ แต่ถ้าใครติดต่อใครไม่ได้จริง ๆ ก็โทรมาหาผมได้ จะทิ้งเบอร์ไว้อีกทีหนึ่งคือ 085 678 4224 085 678 4224 มีอะไรผมก็จะช่วยให้ได้ครับ นะครับ
เห็นชาวบ้านมากันเยอะเนี่ยมูลค่าความเสียหายนี่เยอะขนาด
เกือบ 30 ล้าน
โอ
30 ล้าน
้
รวมโฉนดที่ดินรวมเงินสดเกือบ 30 ล้าน ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะครับสำหรับผมแล้วถือเป็นคดีใหญ่ประจำจังหวัด นะครับ แล้วก็ผมไม่เห็นสื่อใหญ่มาสนใจที่จะไปออกอากาศบ้าง สื่อใหญ่น่าจะสนใจเรื่องพวกนี้ ความทุกข์ความร้อนของพี่น้องโดยส่วนรวม เดี๋ยวก็ว่าผมไปเหน็บแนมเขาอีกไง นะครับ เพราะฉะนั้นคือผมหมายว่าสื่อใหญ่น่าจะมาสนใจข่าวแบบนี้ นะครับ แล้ว ทางกลุ่มคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็เคยไปร้องเรียน ไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมเรียบร้อยแล้ว ศูนย์ดำรงธรรมทางผู้ว่าราชการจังหวัดเอง ท่านผู้ว่าเองก็มีการกำชับมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ทนายสมเกียรติเป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกหนึ่งคนที่เข้ามาช่วยเร่ง นะครับ แล้วผมก็คิดว่าน่าจะมีข่าวดี ในเร็ววันสำหรับบางคนต้องย้ำว่าบางคน นะครับ ก็ฝากเตือนตรงนี้นะครับ ฝากเตือน นะฮะ อ่ะมีพี่ๆมีอะไรจะถามไหมครับ ข้อคิดก็ฝากไปแล้วนะครับ เวลามีโฉนดให้กอดให้แน่นๆครับ อย่าไปวางไว้บนตู้กับข้าว อย่าไปเหน็บที่ฝาบ้าน รู้ไหมครับว่า โฉนดเนี่ย ผมถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะ มันมีประโยชน์กับเรามากนะไอ้กระดาษที่มีตราครุฑเนี่ย
อืม
ตราครุฑเอกสารนี้พระเจ้าแผ่นดินมอบให้เรานะ เป็นเอกสารสิทธิ์ที่พระเจ้าแผ่นดินมอบให้เราเป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นตรงนั้นนะ คุณไม่ควรจะไปวางที่พื้น คุณไม่ควรจะไปวางเหน็บตู้เสื้อผ้า
อืม
คุณควรจะเก็บใส่ซองเก็บเข้าเก๊ะอย่างดี นะครับโฉนดที่ดินมีประโยชน์กับท่านมากยามท่านฉุกเฉินกู้หนี้ยืมสินค้ำประกันจำนำจำนอง เห็นไหมครับหรือไปแสดงอะไรกับทางธกส.โฉนดมีความสำคัญรักษาเขาไว้ให้ดี นะครับมีมูลค่าต่อท่านทั้งหมดเลยอย่าขายใครง่ายๆถ้าไม่จำเป็น อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอย่าไปส่งมอบให้กับคนอื่น โดยเฉพาะส่งมอบพร้อมกับใบมอบอำนาจแบบฟอร์ม เจ๊งทุกรายครับเสียหายทุกราย นะครับเคสนี้ไม่ใช่เป็นเคสแรกนะครับในจังหวัดสกลนครเคยมีเคสอย่างนี้ที่ผมเล่นงานไปเรียบร้อยแล้วครับ นะครับขออนุญาตสงวนชื่อเขาไว้ นะครับนะฮะฝาก โอเคนะฮะมีใครจะถามอะไรไหมฮะ มีไหมครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่มีโอเคนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณท่านทนายมากๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยเป็น backup ไปท่านหน่อย
ขอบคุณมากค่ะ
ปิดเลยนะครับปิดเสียงเลย
อย่างนี้ครับ
กลับได้เลยครับทีนี้
ขอบคุณค่ะ
กลับเลยครับ